สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ในเกม ArteryGear ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาสาธิตวิธีการปล่อยบอทฟาร์มบอสในกรณีของมือใหม่ที่ตัวละคร หาไม่ได้แล้วทำเซตเจ้าหญิงไม่ทัน ซึ่งผมจะไม่ใช้เซตเจ้าหญิงนะครับ ผมจะใช้ในตัวของโมริส ซึ่งจริงๆอ่ะ ผมสามารถใส่เซต4ดาวได้ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมได้มาก็เลยแบบมาใส่เล่น ซึ่งก็ไม่ได้อัพเต็มไม่ได้บวกอะไรมากมาย แล้วก็จะมีตัวของเกส ซึ่ง ผมก็แค่หา ค่าดาวมา ส่วนไอเนี่ย ผมก็ไม่ได้บวกจนเต็ม เพราะว่า ผมแค่เอาให้ค่าคีของน้องเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองให้มันติดคีง่ายขึ้น 04 ผมใส่เซตแจกทั้งหมดเลย เซตทำอันนี้คือ เป็นเซตที่แจกมาในกิจกรรมของมือใหม่ แล้วก็มีตัวของ ผมอ่านชื่อน้องไม่ออกแฮะ ใส่เซตแจกครับผม โอเค ตัวพวกเนี้ยผมคิดว่า ID ทุกคนอ่ะน่าจะมีและหาได้ง่าย ก็เลยจะลองมาใช้ดูว่ามันสามารถ auto บอสได้หรือเปล่า น้องน้องไหวหรือเปล่า ไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมว่าทุกคนลองมาดูกันดีกว่าครับว่าน้องๆจะทำได้ไหม ผมจะปล่อยให้น้องๆเล่นกันเอง คือถือว่าเป็นการเปิด AI ให้ AI ฟาร์มเองว่าน้องๆจะไหวหรือเปล่า โอเคครับ มาลองดูกันว่าน้องๆจะไหวหรือเปล่า
操作するよ。そろそろおしまいだ。
โอ้
ヒーリングモード
support ลงมาผิดจังหวะ
全開。
timing อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราเป็นคนเล่นเราคงไม่เรียกลงมาหรอกครับ เพราะว่า เราไม่ได้กลัว damage ลูกน้อง เรากลัว damage ตัวของบอสมากกว่า
外さないよ。任せてください。
แต่ก็อย่างว่าครับ ผมปล่อยให้น้องๆเล่นกันเอง
勘弁して。邪魔、消えなさい。消毒の時間だ。私からのプレゼント受け取って。シェルターを探すよ。そろそろおしまいだ。
โอเค 04 เคลียร์บอสไปแล้วนะครับ เกมน่าจะเล่นง่ายขึ้นละ
外さないよ。任せてください。そんなに私から離れられないの？そろそろおしまいだ。攻撃が来る。気をつけて。このモリスがみんなの傷を治しましょう。不意味の争い。消えなさい。
任せてください。私は外さないよ。勘弁して。そこをどいて。私からのプレゼント受け取って。操作するよ。任せてください。お注射の時間ですよ。そろそろおしまいだ。やっぱり私を頼るしかない。操作するよ。
โอ้ timing ดี
消えなさい。海の争い。私も手伝います。そこをどいて。ほら、操作するよ。
โอเคครับ สรุปว่าผ่านนะครับ ไม่มีตัวละครใดถูกอัพขึ้น 6 ดาว
ただいまの時間。
แล้วก็ ทุกตัวละคร
この度の作戦は
ที่ ผมนำมาเป็นตัวละคร
一人たりとも失うことがありませんでした。
ที่หาง่าย
めでたしめでたし。
และสามารถ ใช้ได้จริงในการฟาร์มบอส ในกิจกรรมของ Ryza ในระดับ Avalanche หรืออะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าผมคิดว่า น้องๆใช้ได้จริง แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาตัวละครไม่ได้ หรือว่าเกลือกาชา ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนฟาร์มเกม ไม่สิต้องเรียกว่าขอให้ทุกคนได้ตัวละครที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ขอให้จบกิจกรรมนี้ได้โดยง่ายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณครับ